สวัสดีครับ ชื่อเคนฮาเซกาวะครับ ชื่อเล่นชื่อเคนเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นครับ เป็นคนชอบเล่นขี้ เอ้ย ขี้เล่นครับ เป็นตัวแทนภาคกลางฮะ รักการแสดง
ก็มีการแสดงเตรียมมาให้ดูครับผม
ครับ เชิญครับคุณน้อง
เฮ้ย ฮัลโหล จิ๊บว่าไง เฮ้ย เรารักนะ เลิกอะไรจิ๊บ เฮ้ย ไม่เอา เฮ้ย ยังไม่ได้ทำอะไรเลย จิ๊บ เฮ้ย เดี๋ยว อะไรวะ โหใหม่เว้ย ฮัลโหล จิ๊บ จิ๊บ โอ้ย ไม่เอาดีกว่า แพง เก็บ
ชอบสนุกสนานเฮฮาครับ เป็นตัวเอง ครับ ก็อย่าลืมเชียร์ผมในวันที่ ยี่สิบสาม เป็นรอบ Final Audition ครับ ก็ช่วยเชียร์และให้กำลังใจผมด้วยครับ ขอบคุณครับ